เสร็จแล้วค่ะ มากินกันเลย ชวนเพื่อนๆนะคะ มากินด้วยกันค่ะ นี่ ทำเองสุดฝีมือ นี่ก็ไปหาเองสุดฝีมือ <laughs> กะว่าจะทำส้มตำกินนะคะ ดูแล้วมันเยอะเกินไปแล้วกินคนเดียว เหลือแน่ค่ะ เลยไม่ตำส้มตำค่ะ จิ้มกับ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดเอาค่ะ ขอแล้วกันนะคะ หนึ่งตัวมาก่อนเลย อืม ว้าว อืม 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 ไม่ พอประมาณว่าแกะมันออกมา <laughs> แล้วก็เป็นตัวกลมๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เอง นี่ค่ะ กลมๆเล็กๆ ก็ตัวใหญ่นะ อืม อืม เนื้อขาวจั๊วเลย ว้าว ทำไอ้ น้ำมันกระเทียมนี่ค่ะ อร่อยดี อืม โอ้ย อร่อยจริงๆ เรียบร้อยเป็นหนึ่งค่ะ มาอีกสักตัว โอ้ย ร้อนจริงๆ ตอนนี้จะเกือบทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าแดดเปรี้ยงมากเลย เหมือนกับช่วงบ่ายๆอะไรประมาณนี้เลย อืม นี่ดูสิคะ มันเป็นแบบว่า เป็นเส้นๆ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ตัวมันใหญ่ๆ แล้วมันกินสะใจดีค่ะ เส้นๆ อย่างเงี้ย อือหือ โอ้ กินได้แบบว่าซกมกมากค่ะ ใช้มือ อืม น้ำนิ่ม ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อยสิเป็นยังไง ก็อร่อยไปอีกแบบ โอ้เลอะไปหมดเลยค่ะ พริกค่ะพริก พริกทอด ถูกมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เหรียญเดียวเองนะคะทั้งถุง กินได้สองรอบเลยค่ะ ขอจิ้มน้ำจิ้มบ้านเราหน่อยสิซีฟู้ดเข้ากันไหม อืม เข้ากันสุดๆเลยค่ะ แก้เลี่ยนเนาะ อืม หอยตลับอะค่ะมันแบบว่า มันตัวเล็กแต่ว่าเนื้อมันแน่น ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยเพราะว่ามันทรายอะค่ะ มันไม่ได้อยู่ในโคลนนะเนาะ มันก็อยู่ในโคลนนะบางตัว แต่ว่ามันก็ทำความสะอาดง่ายอยู่ ไปเก็บมาประมาณนี้ค่ะ ก็ได้กินละหนึ่งจาน <laughs> อืมอร่อยอะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ แมงวัน อ้าว โอ้ น้ำมันย้อย อืม อร่อย อืม น้ำจิ้มเผ็ด ตัวที่สาม อืม ถึงถ้าทำส้มตำมันก็แก้เลี่ยนดีนะแต่ว่า มันจะเยอะไปจริงๆอะค่ะ แต่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมามันก็โออยู่นะคะ ว้าว ชอบเป็นเส้นๆมันจังเลยอะ <laughs> เนื้อขาวๆเนี่ย อืม อืม ต้มยำค่ะอยู่ตรงนี้ ตลอด นอ อ่า อืม <laughs> กินเพลินมากเลยนะคะ <laughs> นี่ถ้าเกิดว่ามีมาร์ตินี่ด้วยนะ อื้อหือ โดนมากเลย แต่ว่าไม่ได้กินแล้วค่ะเหล้า ไม่ได้กินแอลกอฮอล์เลยนะคะ ตอนนี้ บำรุงร่างกายอยู่นะคะ <laughs> เลยเลิก อะต้มยำนอ ว้าว แน่นแล้วนะคะ จุกมาก อันนี้คงไม่ไหวละ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้กินตอน ดึกๆ โอ้ย อร่อยด้วย เลี่ยนด้วย เดี๋ยวนั่งกินพริกให้หมดก่อนค่ะ โอ้ อืม สำเร็จ ไอ้ ว่าจะกินไอ้นี่ต่อด้วยนะคะเนี่ยไม่ได้กินเลย นี่เป็นชีส อร่อยค่ะชีสเนี่ย ไม่ไหวละเหมียวก็ชอบกินนะคะต้มยำก็ชอบกินเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้กินอาหารทะเลไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ